นี่ละจ้ะ ข่อยบ่ได้ไปกวดหิมะออก ทุกคนเขาก็กวดหมดแล้วเบิ่งหน้าต่างข่อยไล่อำไออยู่ มันหนาวข่อยเลยบ่ได้ ขัดจ้ะ ไว้ให้ อากาศดีๆจังสิขัด โอ้ย มื้อนี้มา เฮ็ดหมูผัด พริกแกงเผ็ดแล้วจ้ะเด้อ หรือว่าคั่วกลิ้ง นานแล้วจ้ะบ่ได้กิน ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดซอย ใส่เป็นใบๆอย่างนี้เลยจ้ะ ผัดให้แห้งด้วยจ้ะ ถ้าเป็นแห้งคั่วแห้ง หอมได้ที่แล้วจ้ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ถือว่า เยอะแล้วจ้ะ ถ้าเป็นหมูสามชั้น สิแซ่บกว่าหมูบดนะจ้ะ ถ้าผัดคั่วกลิ้งเนาะ เราก็ผัด ตามของที่มันมีในบ้านนี่แหละจ้ะ ผัดพริกแกงเผ็ด เนาะ เออกินกะปิ ปรุงรสจ้ะ รสดี อายิโนโมโตะ น้ำตาล พริกไทยดำจ้ะ ใส่ได้หลาย เยอะๆน้ำปลา ขวดจะมันแห้งเลยได้จ้ะเด้อ มันถึงจะเผ็ด ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ โอ้ย แสบคอว่ะ แสบคอจ้ะ โอเคจ้ะ ประมาณนี้ก็พอ ขึ้นพัดต่อไปตายแท้ละ ปิดไฟ มันประจามเด้ มันแสบคอ แสบจมูก โอเคจ้า โอ้ย หมูสับผัด พริกแกงเผ็ดเลยจ้ะ คือว่าขัวกลิ้ง ก็ว่ากันไปเนาะ ขัวแบบสไตล์ขัวนี่แล้วก็ กับประมาณนี้เลยจ้ะ โอ้ยจักหน่อยไปกวดหิมะออก หน้าบ้านจักหน่อยจ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยจ้ะ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้ะ